ทำนายนิสัยจากวันเกิด วันนี้เป็นวันเกิดของคนวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เขาว่าจะเป็นคนที่ดวงแข็งมาก แม้ช่วงใดเสียของหรือว่าตกยากลำบาก คนเกิดวันเสาร์ก็จะกลับมายืนหยัดและก็ผ่านไปได้ด้วยดี แม้ใครคิดร้ายทำลาย สุดท้ายก็ต้องแพ้ภัยตนเองไปในที่สุด นิสัยของคนเกิดวันเสาร์เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่หนักแน่น มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีตัวเองมาก ที่สำคัญ คนเกิดวันเสาร์ไม่คิดที่จะเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความอดทน ทำงานเก่ง ที่สำคัญ เป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยว เสียสละ แต่คนเกิดวันเสาร์ ถ้าได้โกรธใคร จะโกรธนาน โกรธยาก แล้วก็หายยาก คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนที่ชอบความมั่นคง แต่ไม่ช่างพูด การจะทำอะไรมักจะคิดก่อนตัดสินใจทุกครั้ง ถือเป็นเหตุผลหลักสำคัญ คนวันเสาร์เขาบอกเป็นคนที่เจ้าชู้มาก แต่ไม่แสดงออก คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่มักจะได้รับราชการและได้ทำอาชีพที่มั่นคงลักษณะเด่นเป็นคนดวงแข็งมากกว่าทุกวันอื่นในวันเกิดทั้งหมดเจ็ดวัน ข้อเสียของคนเกิดวันเสาร์นี้จะเป็นคนที่เสียตรงที่คำพูด พูดแล้วคิดทีหลัง ทำให้หลายคนที่ฟังแล้วรู้สึกเข้าใจผิดในคนเกิดวันเสาร์ว่าเป็นคนที่ปากร้าย แต่อย่างไรก็ดี คนเกิดวันเสาร์ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีและเป็นคนที่มีน้ำใจที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งแต่โดยรวมแล้ว คนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่าเป็นคนที่น่าคบมากทีเดียว เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์เป็นคนตรงจริงใจ แม้จะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยหวาน แต่ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ดวงวันนี้จบแล้ว เอาไว้ดูคลิปหน้าวันอื่นๆ ก็ย้อนกลับไปดูได้ที่ช่องนราวดีมีเรื่องเล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ